สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับตี๋ เรซซิ่งนะครับผมวันนี้ผมจะไปจัดอะไหล่ VR มาเพิ่มเติมนะครับผมด้วยงบประมาณ 7,000 บาทนะครับผม ไปดูแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับในงบประมาณ 7,000 บาทนะครับผมโอเคไปติดตามชมกันเลยครับผม let's go
Let's go!
Yeah, yeah, yeah. West Side, Daddy Yankee. Yo tengo la salud para enfrentar la mala marea. Donde tengo los pies, muchos me quieren ver la.
นี่นะครับผมจะเป็นร้านแถวแถว บางบัวทองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลงไปซื้อก่อน โอเคนะครับผม ก็ได้มาแล้วตัวนี้เป็นสวิงอาร์มเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นเกียร์โยงนะครับผมนี่ เกียร์โยงดำ เกียร์โยงดำนะครับผม นี่ อันนี้เป็นของตาดำนะครับผม DKT เดี๋ยวน็อตหายเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตัวนี้เป็นสวิงอาร์มนะครับผม สวิงอาร์ม นี่ DKT นะครับผม แบบดำนะครับผม โอเคได้มาแล้ว2อย่าง มี สวิงอาร์มกับ เกียร์โยงนะครับผมก็เหลือพวกเบาะ ก็เหลือ เบาะที่ล็อกเบาะแล้วก็หม้อน้ำ แล้วก็แฮนด์นะครับผมเดี๋ยว เราจะไปร้านเจ๊เดือนกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปเอาของก่อนนะครับเพราะว่าเราโอนเงินมาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเราสั่งไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปกันเลยโอเค โอเคนะครับทุกคน รถเยอะรถเยอะ ก็ได้มาแล้วนะครับผมนี่มันเป็น อันนี้จะเป็นบูทสวิงอาร์มนะครับผม อันนี้น็อต เครื่องนะครับผม แล้วก็เบาะอันนี้เป็นเบาะ หัวตัดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมก็ เรียบร้อยนี่ ก็จะมี เกียร์โยงนะครับผมเกียร์โยงของ DKT นะครับผมแล้วก็จะมี สวิงอาร์มกล่องอันนี้นะครับกล่องเล็กไอ้กล่องกลาง ของ DKT เหมือนกันนะครับผม นะแล้วก็ ไอตัวล็อกเบาะนะครับผมอันนี้จากพี่โบ๊ทเพชรเกษมนะครับผมแล้วก็มีบูท อะไรบูทสวิงอาร์มนี่อยู่ตรงนี้ ครับ ชุดน็อต เครื่องนะครับผม นี่ทั้งชุดเลย แล้วก็จะมีหม้อน้ำ VR ทรง TZ นะครับผมนี่ ก็มีเบาะ หัวตัดนะครับผมนะ ทรงซิ่งเลย เอ๊ะ เหมือนขาดอะไรไปนะครับผม อ๋อ เหลือแฮนด์กับไอตัวบูทรองโช้คนะครับผม โอ้โหตายแล้วลืมได้ไงเนี่ย เวลาไปซื้อของแล้วไม่ชอบจดอะไรไป เวลาไปซื้อของแล้ว ไม่จดไปก็อย่างเงี้ยครับได้อย่างลืมอย่างนะครับผม งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปจัดแฮนด์แล้วก็บูทรองโช้คมาให้เขางั้นผมตัดภาพไปพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับผม นะ อ๋อมีอะไรมาส่งก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมออกไปเอาแป๊บหนึ่ง ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมก็มีของมาส่งแล้ว มันคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาแกะดู อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้สั่งไปหลายอย่างมากเลย นะครับผม อ๋อ นี่นะครับผม <laughs> ไม่ใช่อันนี้ แพ็คอย่างดีเลยอ่ะคืออะไรวะ อ๋อ กันสะบัดครับทุกคน นี่ เป็นกันสะบัดอันนี้นะครับโอลิน แมกนีเซียม เบอร์ ไม่ใช่นะครับผมอันนี้มันเป็นPDK นะตรงยุคตรงรุ่นเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น คาวาซากินะครับผมนี่นะ อันนี้เป็น PDK อันนี้เป็นคาวาซากินะครับผม โอเค นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนของก็จะ นี่ประมาณนี้ ลืมแฮนด์กับบูท งั้นโอเคครับผมเดี๋ยว ผมตัดภาพไปพรุ่งนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปซื้อแฮนด์กับ ไอตัวโช้คไม่ใช่แฮนด์กับตัวบูทรองโช้คมาครับผมหลังจากที่เมื่อวานเราไปซื้อมาแล้วก็ ลืม ตัวแฮนด์กับตัวบูทรองโช้คนะครับผมวันนี้ก็ไปจัดมาแล้วนี่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนี่นะครับผม นี่อันนี้เป็นแฮนด์ SRX นะครับผมแล้วก็จะมีบูทรอง บูททั้งหมด 6 ตัวนะครับผม แผงคอล่างแผงคอบนแล้วก็รองแฮนด์ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ๋อและเมื่อวานมีกันสะบัดมาส่งผมก็ได้ใส่ไป เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่เลย นี่ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นของคาวานะครับผม นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปถ่าย รีวิวให้ดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ของก็จะได้ประมาณนี้นะครับในงบประมาณ 7,000 บาทนะครับผมมีเบาะหัวตัดนะครับผม ก็สวิงอาร์ม หม้อน้ำ บูท สวิงอาร์มเกียร์โยงนะครับผม แล้วก็แฮนด์ SRX นะครับผมแล้วก็ที่ล็อกเบาะ ก็ชุดน็อตเครื่องนะครับผมแล้วก็แกน บูทรองแกนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม